Which of these is classified as a mechanical digestion? คำว่า mechanical digestion เนี่ย digest ก็คือการย่อยใช่ไหม mechanical ก็คือเชิงกลนะครับนั้น อะไรครับอะไรครับ งั้นเรามาดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่คุณครูจะให้เธอตอบคำถามต่อไปนี้เรามาดูประเด็นที่เราต้องทราบกันก่อนนะครับประเด็นที่ต้องทราบกันก่อนโอเคนะครับ ในระบบการย่อยอาหารมันจะมีการแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือเรียกว่าการย่อยเชิงกลกับการย่อยเชิงเคมี mechanical กับ chemical คือสองตัวนี้จะมีจุดต่างกันยังไง จุดต่างกันเนี่ยมีนิดเดียวนะครับจุดต่างกันมีนิดเดียวก็คือดูตามกูเดอร์ ถ้าหากการย่อยนั้นมีน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีเอนไซม์เข้ามาเกี่ยวข้องเราจะถือว่าเป็นการย่อยเชิงเคมี แต่ถ้ามันไม่มีเราก็เรียกมันว่าการย่อยเชิงกลเพราะคำว่าการย่อยเชิงกลเนี่ยมันจะมันจะประมาณว่าอาศัยแรงบีบแรงอัดของ ของเอ่อของอะไรอ่ะ ของระบบทางเดินอาหารทั่วๆไปนะครับดังนั้นถ้าคุณครูถามว่าแล้วในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์เราเนี่ย ตั้งแต่ปากยันลำไส้เล็ก มันเป็นการย่อยเชิงกลหมดไหม เธอว่าเป็นการย่อยเชิงกลหมดไหมลูก
ไม่
อ้าวไม่เหรอไอ้ตรงไหนที่มันไม่ใช่อ่ะ
กระเพาะหรือเปล่าครับ
กระเพาะเอ้ากระเพาะมีบีบบีบไหมล่ะ กระเพาะก็มีบีบบีบเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเชิงกลได้ ลำไส้เล็กมีบีบบีบไหม มีก็เป็นเชิงกลได้ที่ปากเรามีบีบบีบไหม มีก็เป็นเชิงกลได้แม้กระทั่งที่หลอดอาหารนะ ที่หลอดอาหารของเราเนี่ยมันก็จะมีการบีบรัดเป็นจังหวะจังหวะเขาก็ยังถือว่าเป็นเชิงกลได้ ดังนั้นในระบบร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ย ในระบบทางเดินอาหารนะครับจะถือว่าเป็นการย่อยเชิงกลได้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามีลักษณะของการบีบบีบนะครับแต่มีบางบริเวณเท่านั้นที่จะถือว่าเป็นการย่อยเชิงเคมีก็คือบริเวณที่เราพบ น้ำย่อยนะครับถ้าพบน้ำย่อยที่ไหนตรงนั้นจะเรียกว่าการย่อยเชิงเคมีทันทีงั้นคำถามมีว่า หลอดอาหารของเรา มีการย่อยเชิงเคมีไหม อ้าวเตรียมตัวส่งคำตอบนะครับครูถามว่าหลอดอาหารของเรานี่แหละหลอดอาหารของเรานี่แหละมีการย่อยเชิงเคมีไหมเคมีนะเคมีนะ ข้อหนึ่งก็คือมีข้อสองก็คือไม่มีขอทดสอบก่อนนะครับว่ารู้หรือเปล่าหลอดอาหารของเราเดี๋ยวเพิ่งส่งนะลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเฉลยคำตอบนะถ้าเป็นหลอดอาหารของเรา จะไม่มีการย่อยเชิงเคมีไม่มีนะเพราะว่าที่หลอดอาหารของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างน้ำย่งน้ำย่อยอะไรได้โอเคนะครับไม่มีนะครับ โอเคผ่าน งั้น อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมีคำศัพท์เพิ่มเติมเผื่อออกข้อสอบ ก็คือคำศัพท์ย่อยในเซลล์กับย่อยนอกเซลล์ คำว่าในเซลล์กับนอกเซลล์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ คือคำว่าย่อยในเซลล์เนี่ยเรามักจะพบในสัตว์เซลล์เดียวคืออย่างเช่นตัวอะมีบาแล้วกันแปะเอาง่ายๆไอ้ตัวอะมีบาเนี่ยอะมีบาเวลาที่มันจะกินอาหารใช่ไหมมันก็จะเอาขาของมันนี่แหละไปโอบล้อมทำให้เหยื่อเนี่ยเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นปั๊บมันก็จะส่งน้ำย่อยมาย่อยย่อยย่อยกินเสร็จปั๊บมันก็กำจัดกากอาหารทิ้งมันจะเป็นพวกกลุ่มของเซลล์เดียวจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีของการย่อยนอกเซลล์ extract extracellular นะครับ digestion เนี่ยอันนี้เป็นคำว่า intract extract นะครับ extracellular digestion หมายถึงสัตว์เนี่ย เนื่องจากมันเป็นเป็นเซลล์ที่มีลักษณะซับซ้อนนะครับเราจะมีการหลั่งน้ำย่อยออกมาภายนอกก่อน เราจะมีการหลั่งน้ำย่อยออกมาภายนอกก่อนหลังจากนั้นย่อยเสร็จเราค่อยดูดซึมเข้ากลับร่างกายนะครับ ตัวอย่างเช่นมนุษย์นี่แหละ งั้นมนุษย์ของเรานึกภาพก่อนนะสมมตินี่เป็นกระเพาะอาหารใช่ไหม กระเพาะอาหารของเราเนี่ยเราจะมีการหลั่งน้ำย่อยออกมาภายนอกแต่คำว่าภายนอกในความหมายนี้มันก็ยังอยู่ในขอบเขตร่างกายเรานะ ยังอยู่ในขอบเขตร่างกายเรานะแต่เรายังถือว่าเป็นการย่อยภายนอกเซลล์นะครับพอเราย่อยๆๆเสร็จปั๊บเราค่อยดูดซึมกลับเข้าไป กรณีของมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงจะเป็นย่อยภายนอกเซลล์โอเคนะครับ งั้นเรามาเริ่มละข้อนี้นี่คือสิ่งที่อยากให้เธอรู้นะครับ ข้อที่เก้าถามว่า which of these is classified as a mechanical digestion งั้นนึกออกแล้วใช่ไหม digestion เกี่ยวกับอะไรนะครับ digestion เกี่ยวกับอะไร งั้นคำศัพท์เหล่านี้มีอะไรที่น่าจะไม่รู้มั่ง Occlusion of teeth ลองเดาๆซิ teeth ก็น่าจะเป็นคำว่าฟันเนาะงั้นคำว่า occlusion น่าจะหมายถึงอะไร เคี้ยวเออใช่ใช่แปลว่าเคี้ยวนะครับเคี้ยวก็ได้บดบดก็ได้นะครับ Squeeze and loosening the stomach squeeze ก็คือบีบคำว่า loosen ก็น่าจะแปลว่าคลายนะครับก็บีบบีบคลายคลายบีบบีบคลายคลายครับ Breakdown of fat by bile bile ตัวนี้หมายถึงตัวน้ำดีน้ำดีนะ B I L E คือน้ำดีน้ำดีที่สร้างจากไหนลูกทบทวนนิดนึง ใครรู้ใครรู้น้ำดีตรงนี้สร้างจากไหนลูกตับโอเคดีมากครับงั้นคำว่า break down fat น่าจะตีความว่า Break down fat break down แปลว่าอะไร break down เนี่ยเราจะตีความเพียงแค่ว่ามันแตกออก นะครับ break down คือการแตกออก break down of fat ก็คือทำให้ไขมันนั้นมันแตกออกนะครับจะใช้คำศัพท์ว่า break down โอเคนะครับอ่ะ ส่งคำตอบได้เธอคิดว่า A B C หรือ D ที่เป็น mechanical digestion มากที่สุดให้เลือกตอบหนึ่งข้อเฉลยนะงั้นเรามาลุยกันเลยว่าอะไรดีดูตามนะทีละอัน การเคี้ยวของฟันเนี่ยมันบดไหม บดใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว chemical ได้นะครับไม่มีปัญหา squeeze การบีบการคลายของกระเพาะแบบนี้ก็เป็น chemical ได้เออโทษที mechanical ได้ mechanical ได้ไม่มีปัญหา ต่อไปคำว่า break down by bile bile ตัวนี้เนี่ยมันคือน้ำดี ซึ่งน้ำดีเป็นถือว่าเป็นสารเคมีไหม เป็นเนาะแสดงว่าอันที่สามของมันเนี่ยเป็นการทำให้ ตัวไขมันมันมีการแตกตัวออกโดยใช้สารเคมีถูกต้องไหมโดยใช้สารเคมีดังนั้นข้อนี้จึงตัดสินว่าน่าจะเป็นฝั่งของ chemical มากกว่านะครับ chemical หมายถึงพวกกลุ่มของที่ต้องใช้เอนไซม์นะครับจริงๆข้อ C cat เนี่ยนะ คุณต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประมาณว่า ห้าสิบ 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 ทำไม ตั้งใจฟังครับ เอ่อ ตัว break down เนี่ยมันถือหมายถึงกระบวนการแตก คำถาม C cat มีการกล่าวถึงการใช้แรงไหม การใช้กล้ามเนื้อการบดเคี้ยวข้อ C cat มีการกล่าวถึงไหม มีไหม มีไหมอ๋อมีตรงไหนล่ะมันพูดตรงไหนคำว่า break down เนี่ยมันเพียงแค่ว่าการทำให้มันแตกออกแต่ไม่รู้ว่าแตกออกด้วยวิธีอะไร ทันไหมครับแต่ข้อนี้ก็ต้องการบอกแบบว่า chemical เพราะฉะนั้นตัว chemical เองจึงไม่มีคำศัพท์อะไรที่มันใกล้เคียงกับการที่จะบอกว่ามันมีการบีบกันคลายมันมีการเคี้ยวเพราะสิ่งเหล่านี้เป็น mechanical แต่ถ้าถามว่า C cat เป็น chemical ไหม chemical ไหมข้อนี้ก็ยังถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะนิยามของคำว่า chemical ต้องเป็นเอนไซม์ ต้องเป็นเอนไซม์แต่ว่า bile หรือน้ำดีนี้ไม่ใช่เอนไซม์ นะครับไม่ใช่เอนไซม์ย้ำอีกรอบหนึ่งน้ำดีนี้ไม่ใช่เอนไซม์เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเป็น mechanical มันก็ไม่ใช่มันก็เลยแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ที่แน่นอนก็คือ C cat ไม่ใช่ mechanical อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีการเคี้ยว นะครับไม่มีการบด โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อที่ควรตอบที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ A B